สวัสดีจ้า วันนี้อยู่กับช่อง Yaya Fishing Channel ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายสามโมงกว่าๆจ้า โยนเบ็ด ครบแล้ว เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน โยนเบ็ดตอนแรกโยนเบ็ดได้สามสี่คันนะ มีกดแล้วคันเหลืองลากออกปีดหัก <laughs> จิโน่เบอร์หนึ่งหัก เจอไซส์ใหญ่ เสียดายมาก เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อไปจ้า คลองนครนายก จะได้ตัวไหม ฝนครึ้มไปครึ้มมานะจ๊ะ เมื่อกี้ก็ ตกไปแล้ว เราได้กางร่มอยู่จ้ะ
ตากล้องให้ ปลาตัวใหญ่ครับไม่จะได้ปะ เอาอย่าย้อนโยนโยนย้อนไปที่ อย่าย้อนเบ็ดไปไปสู้ตั้งไปเลยตั้งให้ตัวตรง
เงียบ เงียบเงียบเลยตามเข้าปาก มันอยู่ในกอหญ้านี่
อืม
เข้าไปอยู่ในกอหญ้า
อืมบอกเลย ดึงไว้ก่อน
โอ้ยพ่อมึงเงียบ เงียบเงียบจะบอกอย่าสอนหนูมาก
ที่
โอ้ย ครั้งที่สองแล้วเนี่ย
ที่สู้ปลามันแคบ
เงียบ อย่าสอน
มันได้สอนมันที่มันแคบสู้ปลาไม่ได้
นะ นะมันขึ้นอยู่นะ
หลุดแล้ว ระวัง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 
ปล่อยก่อนปล่อยก่อนโอ๊ยถอย พ่อมึงมาสิ ถอยถอยถอยจะเก็บเบ็ด อันนี้ออกก่อนลูก โอ้ยเสียดายเบ็ดเลยสองครั้งแล้วนะเนี่ย
ที่มันแคบ
มาพันกันเข้าใจไหมเบ็ดพันกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่อีกรอบนึง
อย่าสอนเลยนะคุณทุกคนนะอืม เสียใจ
อืม
โอ้ยสองครั้งแล้วนะเนี่ย ปลายังอยู่หรือเปล่าไม่รู้
หลุดแล้ว
มันกึดมันกึดสองทีนะเมื่อกี้ไม่รู้ว่า กึดอะไร
อืม
กึดปลาหรือว่าอะไรก็เมื่อกี้ปลาก็กึด เนาะ นี่เนี่ยสิ เป็นคู่สองที โอ้ย
ไม่ได้สอนเขาบอกว่าเราพ่อบอกว่าที่สู้เราสู้ปลาไม่มีที่ให้เราสู้ไงมันแคบ
ยังยังเงียบเงียบเงียบนี่ มาแล้วจ้าปลาพรม หลังจากเราพลาดของใหญ่ไปสองครั้งนะนู่นเข้าป่าแล้วยังไม่ได้ดึงเบ็ดเลย นี่ ตัวเล็กนั่นตัวเล็กตัวหนึ่ง นี่จ้าปลาพรมโอ้ย จะได้เวลากลับบ้านแล้ว เพิ่งจะได้ตัวปลา เสียดายไซส์ใหญ่โอ้ยงัดสู้แล้วสู้อีก ตั้งสองครั้ง อันนี้ก็ไซส์ครึ่งโลจ้ะ ได้ไหมหกเจ็ดขีดอะตัวนี้ไซส์สวยอยู่หกเจ็ดขีด นี่ ชะโดแย่งไปเมื่อกี้ นี่เด้อตัวที่สามเอาให้ได้เด้อ หลุดไปสอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สู้สู้สู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยี่สกยี่สก ไหนล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้พัน
สู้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 
เข้าเข้าป่าแล้วเข้าป่าแล้วเข้าป่าแล้ว
เออเดี๋ยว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 
กินสองคันสองคันแล้วเนี่ย พ่อมึงกดกล้องต่ำๆหน่อยพี่
โอ้ยดิฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้พันกันหมดแล้ สายเย็นมันกินสองตัวนะน่ะ
อื้อหือ
เนี่ยยี่สกเหรอ
ยี่สุก
โอ้ยตัวที่สามเรา นี่ ตะกล้องเรา เดี๋ยวนะ คันนี้มันก็ลากออกพร้อมกันน่ะ
ตัวตัวเลย
โอ้ยแต่งานเข้า
อ่ะอ่ะ
กลับกลายว่าพัน
แม่แม่แม่
นี่ตัวที่สามเรา
ไม่รู้ว่าจะปลาเอ้ย
โอ้ย ตัวที่สามของเรา
ตัวช้ามันของกัน
หลุด เพิ่งได้ตัวมันกินพร้อมกันสองคันนะ แต่รู้สึกว่าจะพันกันเองงานเข้า
ประมาณ
ได้แม่
ค่ะ
ตีกัน
ค่ะมาติดกันค่ะได้แล้วในที่สุดเราก็ตามหาตัวเจอ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ใช่ไหมคะ
ลูกแก้วไม่เอาค่ะมันจะหลุดมือ
ว้าย
ปลาตัวนี้ไม่
ปลานี้มันดื้อ โอ้ยในที่สุดเราก็ได้
โอ้โอ้อะไรอุ้ย ตัวตาตัวตานี่
โอ้
ได้ตัวได้ตัว
ไปเองเหรอ
ได้ปลาตัวได้ ปลาตัวเล็กได้ ตัวเก้าได้ปลาตัวตัวเล็กเลย
อืม
ปลาตัว ปลาตัวเล็กนิ่มเลย
ระวังระวังเบ็ด
นี่
หนูอยากจับปลาหนูอยากจับปลา
ค่ะ ตัว ไม่ได้โดน อุ้มมามาทางนี้
เงียบ
หนูตกใจ
เงียบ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 
มาถ่ายรูปกับแม่
เพียบ
มากินพร้อมกันสองคันนะพ่อ
เพียบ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 
โอ้โห
เงียบเงียบเงียบ
โอ้เขาตกใจตกใจ นี่ว้าย อ่ะลูกแก้วมาจับแล้ว
พอแล้วเด้อ
กลัว
นี่เราได้แล้วจ้า
กลัว
โอ้ย
เงียบเงียบเงียบ
ตัวที่สามเราอ่ะ ตัวแรกเบ็ดหักหลุดคาปาก ตัวที่สองเข้าป่านี่เราเพิ่งได้โอ้
ไปไป
ลูกแก้วกลัวปลา โอเค
ไปแล้วไปแล้วไป
นู่นน้องลูกแก้วเบ็ดกลับแล้วนะจ๊ะขึ้นมาละเราจะกลับแล้ววันนี้เรากดไปสามนะ ได้มาแต้มเดียวเนี่ย ยี่สก ตัวแรกอะที่กดออกไปเล่าออกออกไปอะไอเนี่ยอะไร เบ็ดหัก ตัวที่สองเข้าป่างัดออกไม่ได้เพราะว่ามันเป็น ไอ้ต้นไม้ แข็งๆเลยหญ้าแข็งๆงัดไม่ได้แล้วก็มานี่ได้ ปลาพรม แล้วก็นี่ <laughs> ปลาแบบ นี่ชะโดแย่ง เดี๋ยวไปฝากแมวชะโดแย่งแล้วเราก็ได้ยี่สก ไซส์ใหญ่มาแต้มหนึ่ง เดี๋ยวกลับแล้วโอ้นึกว่าจะไม่ได้ตัว <laughs> ยังดีที่ได้ <laughs> ยังดีมาได้ตอนกลับบ้าน <laughs> แหม เสียดายสองตัวนั้นถ้าได้เนี่ย สวายด้วยไซส์บิ๊กด้วย <laughs> เอาไม่ได้ นี่ถึงบ้านแล้วนะจ๊ะสวัสดีไอ้ยี่สกตัวนี้นี่หน้าตายี่สกตัวนี้สามโลสองขีดจ้าดูนี่ยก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 นี่ตัวนี้นะนี่ช่างช่างช่างเออนี่สามโลสองขีดมันมาอยู่จ้ะอีกสองตัวเอาไม่ได้ตัวที่สองนี่วิ่งเข้าป่าอย่างเดียวลอกออกอย่างเดียวงัดไม่มาเลยท่าทางจะไซส์ใหญ่เกินเหตุเดี๋ยวเราจะไปตามหาตัวใหม่วันนี้เราไปเราไม่ได้ไอ้นั่นมันไม่มีคนไปตกนานเนาะป่ามันเลยรกแล้วเราก็ไม่ค่อยได้ถางไงเดี๋ยวเราจะไปซ้ำใหม่อีกรอบนะจ๊ะมันมาอยู่กับเหยื่อตกปลาเสกสูตรสำเร็จจ้านี่ตัวนี้ไซส์โอเคอยู่เดี๋ยวได้อีกสองแต้มที่งัดไม่ได้ตัวนี่ปลาของเราเจอนี่ใส่โอเคสามโลสองขีดนะจ๊ะตัวนี้อืมโอเคอยู่เสียดายสองตัวที่งัดไม่ได้เข้าป่าอย่างเดียวเลยงัดไม่ออกไปติดรากหญ้าที่ก้าอันนั้นมันแข็งด้วยถ้าผักตบยังพอรู้แต่เจอหญ้านั้นเราเอาไม่ออกเลยเสียดายมากจ้ะอันนี้ก็โอเคละแล้วก็ปลาพรมอีกแต้มหนึ่งโดนชะโดก่อกวนด้วยเดี๋ยวขอบคุณจ้าที่เข้ามาดูเข้ามารับชมช่องยายา Fishing Channel ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะไม่ได้งัดของใหญ่นานละ
Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye you to your love again. Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Love is you realize.